สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ การทำนายดวงในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงครอบคลุมในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายน โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับ แต่ว่าไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้า ถือว่าไพ่ดวงการงานที่ดีนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานการที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองทั้งหลายนี่จะประสบความสำเร็จ คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย งานเจรจาทั้งมวลนั้นจะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองนะครับเพราะว่าจุดเด่นของคนที่ได้ไพ่ King of Wands ก็หมายถึงเป็นคนที่พูดจาดีมีวาทศิลป์ในการพูดในการคุยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่หัวสมัยใหม่ เป็นคนที่หัวก้าวหน้าในลักษณะแบบนี้ ตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับทางด้านของยุคสมัยได้ค่อนข้างดี แม้ว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภหลายๆท่านนั้นจะอายุเยอะ แต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่ทันสมัยติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่เสมอในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าปัญหาของท่านนั้นก็คือถ้าทำงานร่วมกับคนหัวเก่า หัวอนุรักษ์นิยมนั้น แนวคิดจะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทางไลน์ดีที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เมื่อตัวท่านเองมีไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้าแล้ว ก็ยังมีไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้า ก็เช่นเดียวกันนะครับว่า คุณผู้ชายและก็คุณผู้หญิง ชาวราศีพฤษภนั้น ถ้าทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย เป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยจะประสบความสำเร็จจะดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ Queen of Wands ก็เช่นเดียวกันว่าเป็นผู้หญิงที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงที่มีความคล่องตัวสูงนั่นเองนะครับ แต่ว่าดวงการงานของท่านจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง เดี๋ยวจะต้องไปนู่นมานี่นะครับ ชีพจรลงเท้าในลักษณะแบบนี้ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่าการงานของท่านนั้นจะได้พบปะกับลูกค้าใหม่ๆนะครับ หรือว่าจะมีโอกาสได้ให้บริการคนจำนวนมากหลากหลายเพศหลากหลายวัยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาทั้งหลายจะประสบความสำเร็จมากๆ เพียงแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง หรือถ้าหากว่าอยู่กับที่ก็ต้องมีการติดต่อสื่อสารกับผู้คนอยู่ตลอดเวลา ก็คล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สาม นี่คือไพ่ Nine of Wands หรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้า เช่นเดียวกันนะครับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะมีโอกาสเดินทาง เช่นเดินทางไปพบปะกับลูกค้า ไปนำเสนองาน คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย ต้องไปพูดคุยกับลูกค้า ต้องไปประชุมกับลูกค้า จะประสบความสำเร็จนะครับผมไพ่ใบนี้ คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย ตัวท่านเองนั้นจะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามา ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโอกาสเดินทางนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนอกจากจะเดินทางไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้ว อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้ เพราะว่ามีไพ่ The Fool ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้า ไพ่ The Fool ก็คือการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนี่นะฮะอยากจะไป relax อยากจะไปพักผ่อนในช่วงนี้ลมหนาวลมเย็นเริ่มมาแล้ว ไปขึ้นเขาขึ้นดอย ไปสัมผัสกับไอหนาวลมเย็น ไปดูทะเลหมอกนะครับ หลายๆคนบอกว่าชอบมากๆ ตัวท่านเองนั้นจะได้ไป relax ไปพักผ่อนในตัวถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับไพ่ใบนี้ยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่ทำธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว เช่น บางคนนั้นเป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์หรือว่าทำงานบริษัททัวร์ทั้งหลายนะครับ หรือว่าให้บริการพวกห้องพักที่พัก โรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์พวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆ จะคึกคักมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภแล้วถือว่าจะดีมากๆนั่นเองนะครับผม ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุป นี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินี ไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้หญิงเลยก็ว่าได้ ผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงคุณนาย ส่วนผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับ ดวงการงานของคุณผู้หญิงที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปากหลังของเดือนพฤศจิกายนนั้น จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง เช่นถ้าหากว่าทำธุรกิจการค้าการขายก็จะขายดีมากๆ หรือถ้าหากว่าการงานของท่านไม่ว่าจะทำงานด้านใด ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน การหาลูกค้าอะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะดีเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ดวงชะตาของคุณผู้หญิงที่เกิดราศีพฤษภนั้นยังจะไปสมพงกับคู่กับแฟน จะทำให้คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้น ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ และเมื่อคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้น ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว มันก็จะย้อนมาที่ตัวท่านด้วยเช่นกัน ตัวท่านเองนั้นบางทีจะได้เป็นคุณนายคนใหม่ หรือว่าบางทีอาจจะไม่ได้เป็นคุณนายที่แท้จริง แต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของท่าน ก็จะสุขสบายดุจคุณนายอยากได้อะไรก็ได้ คนรักแฟนดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เป็นคุณผู้ชายตามที่ผมบอกว่าเป็นดวงนารีอุปถัมภ์คุณผู้ชายที่เกิดราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่พูดดีพูดเก่ง เป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูด และที่สำคัญก็คือว่าเป็นคนที่แต่งตัวดี ฉะนั้นตัวท่านเองถ้าหากว่าไปติดต่องาน ถ้าหากว่ามีผู้หญิงดูแลหรือว่าให้บริการอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ หรือถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงนี่ยิ่งจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง หัวหน้างานจะลงมาดูแลช่วยเหลือ support ตัวท่านเป็นอย่างดี มีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็ว แม้กระทั่งคนรักคู่รักของคุณผู้ชายที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ตัวท่านเองนั้นจะลองสังเกตดูได้ว่าคนรักคู่รักของท่านจะดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี อยากได้อะไรก็ได้ คล้ายๆกับว่าเอาใจท่านเต็มที่ ดวงชะตาของคุณผู้ชายที่เกิดราศีพฤษภนั้น ถ้าติดขัดมีปัญหาเรื่องใดๆก็ตามแต่จะมีผู้หญิงเข้ามาช่วยในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนั้น ยังจะส่งผลด้านดีด้านบวก ต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภอีกด้านหนึ่งก็คือว่าคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิง เปิดร้านเสริมสวย เปิดร้านทำเล็บร้านต่อขนตา หรือว่าขายพวกเครื่องประดับ ขายเครื่องสำอาง ขายกระเป๋ารองเท้าแฟชั่นเสื้อผ้าของผู้หญิง อะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงนั้น จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งบางท่านนั้นเปิดร้านให้เช่าชุดต่างๆเนี่ยผู้คนจะออกงานเยอะนะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวางานตรงงานแต่งหรือว่างานเลี้ยงอะไรต่างๆพวกนี้ถ้าให้บริการด้านของการเช่าชุดนั้นก็จะดีเป็นพิเศษเช่นกันนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นคนที่มีอาชีพเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาปลูกพืชปลูกผักทั้งหลายนี่นะครับพืชผักของท่านที่ท่านปลูกนั้นก็จะได้ให้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินียังหมายถึงแม่โพสพด้วยนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนอกจากพืชผักของท่านนี่นะครับจะโตเร็วมีคุณภาพที่ดีแล้วยังปลูกถูกจังหวะปลูกเวลาตลาดเขาก็เรามีความต้องการพืชผักชนิดนี้เป็นจำนวนมากเมื่อนำออกขายก็จะขายดีได้ราคาสูงได้เงินเยอะมากๆนั่นเองนะครับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายผักขายผลไม้ขายดอกไม้รับจัดดอกไม้ทั้งดอกไม้สดดอกไม้แห้งอาชีพด้านนี้สำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนก็จะดีมากๆจะขายดีมากๆจะมีลูกค้าเยอะมากๆนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนี่คือไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีที่อยู่ในตำแหน่งที่หกถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะได้มีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านบางท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสที่จะร่วมงานบุญกฐินหรือว่างานบุญอะไรต่างๆนะครับในหมู่บ้านในชุมชนของท่านหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้ไปยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นก็คือไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะทำที่บ้านนี่แหละนะฮะก็คือควบคุมตัวเองในการรักษาศีลห้าหรือว่าการฝึกจิตนั่งสมาธิแต่ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาถ้าหากว่าเป็นไพ่ The Hermit นั้นจะดีมากๆหลายๆท่านนะครับผมที่เรียนจบปริญญาตรีแล้วต้องการอยากจะไปต่อในหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกในลักษณะแบบนี้จะสมหวังนั่นเองนะครับหรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาถ้าเป็นการเรียนก็หมายความว่าในช่วงนี้จะทำข้อสอบได้ค่อนข้างดีแล้วก็เรียนเข้าใจง่ายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ผู้ที่เกิดราศีพฤษภต้องระมัดระวังก็คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่ใบนี้เป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยเพราะว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภหลายๆท่านนั้นจะมีเกณฑ์ในการเดินทางนั่นเองนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังขับรถขับราก็ต้องไม่ประมาทนั่นเองไม่ควรที่จะขับเร็วจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินการเหินมีโอกาสนะครับที่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับอุบัติเหตุโดยง่ายนั่นเองฉะนั้นกิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนไม่ควรกระทำดวงชะตาของท่านมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายนั่นเองดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีอีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้ก็หมายความว่ามีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นั่นเองนะครับหรือว่าด้วยพลานุภาพของไพ่ใบนี้จะไปกดทับการแสดงผลของไพ่ไม่ดีก็คือไพ่เคราะห์ลงได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับอาจจะทำให้ไพ่ The Tower นั้นแสดงผลได้เพียง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่ตัวท่านเองนั้นก็ต้องไม่ประมาทถ้ามีโอกาสควรที่จะมีการทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนถือโอกาสนี้นะครับไปทำบุญใส่บาตรหรือว่าจะถวายสังฆทานหรือว่าจะทำบุญด้วยการนั่งสมาธิแล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญด้วยวิธีใดๆก็ตามแต่เสร็จแล้วควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับจริงๆแล้วคนที่ได้ไพ่เคราะห์เนี่ยถ้าหากว่ามองในแง่บวกก็จะดีนะครับอย่างน้อยๆก็คือว่าเขาแสดงให้เห็นว่าตัวเราเองนั้นจะมีเหตุเพศภัยอะไรเกิดขึ้นล่วงหน้าในลักษณะแบบนี้ตัวเราเองหนึ่งก็คือไม่ควรประมาทสองก็คือว่าเจ้ากรรมนายเวรของเรานั้นเขาไม่ได้โกรธแค้นเราหนักชนิดว่าเอาเป็นเอาตายเขาพร้อมที่จะให้อภัยถ้าหากว่าเราทำบุญให้ในลักษณะแบบนี้ ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีเจ้ากรรมนายเวรที่เขาแบบอาฆาตร้ายจริงๆเนี่ยเขาจะไม่แสดงให้เห็นไพ่ที่ไม่ดีนั่นเองนะครับแต่เขารู้ว่าเราดวงตกแต่ว่าเราไม่รู้คราวนี้แหละนะครับถึงเวลาที่เราดวงตกเขาจะโชะทีเดียวเลยนะฮะอาจจะเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกตายทันทีในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับดังนั้นถ้ามองในแง่ดีก็จะเป็นตามที่ผมบอกนั่นเองเพื่อความสบายใจควรที่จะมีการไปทำบุญนั่นเองนะครับอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาได้ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนพฤศจิกายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองนั้นมีไพ่สามเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่สามเหรียญคือไพ่โชคลาภทางการเงินคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโอกาสได้เงินได้ทรัพย์เข้ามา เงินทรัพย์ของท่านนั้นอาจจะไม่ใช่เงินเดือนไม่ใช่รายได้ประจำนั่นเองนะครับเช่นคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะหาลูกค้าได้เยอะมากขึ้นและจะได้ค่าคอมมิชชั่นคนที่เป็นนายหน้าก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเมื่อขายได้แล้วตัวท่านเองนั้นก็จะได้ค่านายหน้าค่าตัวแทนอะไรในลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นเงินพิเศษที่ก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังอาจจะหมายถึงว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นอาจจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็หมายถึงว่าเป็นเงินพิเศษด้วยเช่นกันซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินครั้งใหญ่แล้วล่ะผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับคราวนี้ที่เราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างจริงๆแล้วตัวท่านเองนั้นมีไพ่ความรักที่ดีถึงสองใบด้วยกันไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่สามถ้วยแล้วก็ยังมีไพ่สองถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่สองใบนี้จัดว่าเป็นไพ่สองในสามของไพ่ความรักที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่นั่นเองนะครับคนที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันจริงๆแล้วงานวิวาห์งานแต่งงานเนี่ยมันจะเยอะในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกรากุมภาสี่เดือนนี่จะค่อนข้างเยอะหน่อยนั่นเองนะครับดังนั้นตัวท่านเองจะสมหวังในด้านของความรักไพ่สามถ้วยนั้นยังหมายถึงว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะได้จัดงานรื่นเริงฉลองสังสรรค์ความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งในลักษณะแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะมีการชวนเพื่อนๆญาติพี่น้องมาทานข้าวมารวมญาติในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่สามถ้วยเนี่ยยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่แต่งงานไปแล้วและก็แต่งงานไปนานแล้วด้วยนี่นะครับอยากจะมีบุตรอยากจะมีทายาทแต่ว่าไม่มีสักทีถ้ามีไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งก็คือว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ทายาทจะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่นั่นเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เกิดราศีพฤษภด้วยนะครับส่วนไพ่สองถ้วยนี่นะฮะบางท่านนั้นอาจจะได้พบเพื่อนหรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีก็หมายความว่าเมื่อเวลาที่เราเดือดร้อนมีปัญหาเพื่อนอีกคนหนึ่งนั้นก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเต็มความสามารถที่เพื่อนคนหนึ่งจะช่วยได้ในลักษณะแบบนี้หรือถ้าหากว่าเราประสบความสำเร็จเพื่อนคนนี้ก็จะไม่อิจฉาริษยาในตัวเราพร้อมที่จะยินดีกับเราด้วยความบริสุทธิ์ใจในลักษณะแบบนี้น่าคบนะฮะถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักคนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามีอายุต่างกับเราค่อนข้างเยอะห้าปีเจ็ดปีสิบปีขึ้นไปหรือว่าบางทีอายุอาจจะต่างกันไม่เยอะแต่ว่ามีบุคลิกลักษณะความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรามากๆอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่ใบนี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับไพ่ใบนี้ก็คือไพ่แม่ผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่แต่งงานแล้วจะมีโอกาสนะครับตั้งครรภ์จะมีโอกาสมีทายาทในลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับไพ่สามถ้วยนั่นเองนะครับตัวท่านเองมีไพ่ The Fool ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ The Fool นั้นหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมษเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีและเป็นคนที่พูดจาดีนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าครบสูตรเลยบุคลิกดีนะฮะดูแลตัวเองดีวาทศิลป์ดีดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาหาท่านค่อนข้างเยอะถ้าตัวท่านเองโสดไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าตัวท่านเองนั้นไม่โสดมีครอบครัวอยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วให้ระวังไว้ด้วยว่าจะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าดวงชะตาของท่านนั้นมีไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่ม ถ้าหากว่าถูกจับได้มีโอกาสที่จะเลิกลาหย่าร้างกันได้นั่นเองนะครับหรือว่าจะมีผลกระทบต่อครอบครัวของท่านความรักครอบครัวของท่านมีโอกาสพังครืนได้นั่นเองฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพฤษภตัวท่านเองนั้นถ้ามีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ